อ่ะ อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Pemika กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องกุดจะมา เอ่อ สอนทำหมายถึงก็คือสอน ยังไงดีอ่ะ
สอนใช้โปรแกรม
สอนใช้โปรแกรม Ibitpen นะคะ ซึ่ง Ibitpen เนี่ย ถ้าใคร คือโปรแกรมอันเนี้ย เดี๋ยวน้องกูจะ อันนี้น้องกูไม่ได้มาสอนวาดรูปนะ กูจะมาสอนใช้เฉยๆนะคะ อ่า น้องกูจะสอนขั้นพื้นฐานก่อนนะ เพราะว่าน้องกูก็เรียนรู้มาจากพี่แก้ม แล้วพี่แก้มก็สอนขั้นพื้นฐานให้นะคะ นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆโอเค แล้วก็จะกดเข้าไปในโปรแกรมค่ะ เดี๋ยวตั้งก้นดีๆก่อน โอเคค่ะ พอเราเปิดเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีแบบ แบบเป็นแบบนี้นะ โอเค จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะมีเป็นแกลเลอรี่ของฉัน เราก็กดเข้าไป แล้วก็จะมีอะไรที่เราวาดไว้ในนี้นะคะ อืม ถ้า แล้วถ้าเราอยากได้เป็นแบบกระดาษนะ กระดาษเราอยากจะวาดใหม่ใช่ไหม อ่า แล้วก็กดเข้าไปที่เครื่องหมายบวกแบบนี้ค่ะ มันจะมีขนาดของอะไรทั้งหมดนี้ให้เรานะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากได้แบบขนาดไหน แล้วก็สามารถกดไปได้เลยค่ะ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับอะไรตรงนี้นะ เดี๋ยวทำอะไรมันไม่โอเคตามที่มันกำหนดมานี่เดี๋ยวจะมีปัญหานะคะ เลยเพิ่งไปยุ่งมันนะ โอเคค่ะ เราได้มาแบบนี้เราก็จะได้กระดาษมาแล้วใช่ไหม เราสามารถปรับได้แบบนี้จะต่ำเป็นเล็กๆ หมุนไปหมุนมาก็ได้นะคะ แล้วแต่ เราก็สามารถปรับขนาดให้มันโอเคสำหรับเราได้นะคะ โอเค กระดาษของน้องกุ๊ดก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาตรวจกันตรงนี้กัน มาดูกันตรงนี้ ตรงนี้จะมีหลักๆแล้วจะมีเป็นแปรงสีหรือว่าเป็นดินสอปากกาอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไป ตรงนี้กดเข้าไปนะคะ มันจะขึ้นมาเป็นแปรงให้อย่างนี้เลยนะ อ่ะ นี่ปรับกล้องก่อน ขึ้นมาเป็นแปรงให้อย่างนี้เลยนะ เราก็สามารถกดไปได้ แต่ถ้า แต่ว่าตอนที่เราเข้ามาในแอปครั้งแรกๆนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นเป็นรูปล็อกนะ รูปแม่กุญแจนะคะ ที่มันล็อกสีส้มๆอยู่นะ แต่ว่านี่ของน้องกุ๊ดมันไม่มีนะคะ เพราะน้องกุ๊ดปลดล็อกไปแล้ว ซึ่งการปลดล็อกก็ง่ายๆเลย เรากดเข้าไปในแปรงนะ มันจะให้มันเราก็กดเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องดูโฆษณาให้จบนะคะ เราจะได้ทำแบบเป็นแปรงอะไรพวกนี้มันสวยๆอะไรอย่างนี้นะคะ แปรงอะไรต่างๆนานานะคะ อ่า นี่สมมติว่าน้องกุ๊ดก็ อันนี้เราออกจากตรงนี้ไปก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาที่ยางลบ ยางลบนี่เราก็สามารถลบไปได้ สมมุติว่าเราจะเขียนฉุกเชกฉุกเชกแล้วก็สามารถลบได้ แต่ว่านี่มันจะลบค่อยๆนะ อย่างนี้ มันไม่ได้แบบจิ้มเข้าไปปุ๊บนี่คือมันลบเลยนะ ไม่ใช่นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะลบเร็วๆนะ เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ นี่มันก็จะกลับให้ นี่มันก็จะสามารถลบไปหมดเลยได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า แล้วก็จะยกตัวอย่างก่อนนะ แล้วตรงนี้จะเป็นสีนะคะ ไอ้ตรงที่มันเป็นสี่เหลี่ยมดำๆเนี่ยมันจะเป็นสี เราสามารถปรับสีได้ จะเอาสีแดงก็ปรับสีไปอยากได้สีแบบไหนแบบนี้ อย่างนี้ หรือว่าอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างไง ก็แล้วแต่เลยนะคะ อ่ะ สมมติเราก็เอาสีแบบนี้ ก็ อาจจะกดวาดรูปเอาไว้ แล้วก็ตรงนี้เราจะให้สังเกตเห็นที่มันเป็นเหมือนกระดาษซับซ้อนกันหนึ่ง เขียนเป็นหมายเลขหนึ่งใช่ไหมนี่จะเป็นแบบนี้ เราสามารถสร้างเพิ่มได้นะ เคลียร์ก็คือลบไปหมดเลย สมมติว่าเราเขียนอะไรเยอะมากๆอ่ะ อ่า นี่นี่นี่ สมมติว่าเราเขียนอะไรเยอะมากๆแบบ แบบ อ่า แบบนี้ละกัน แบบ เขียนเยอะๆๆๆๆๆๆแบบเนี้ย แล้วคือเราจะมานั่งกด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 จนกว่ามันจะอันนี้เราก็อ้วกใช่ไหม ใช่ค่ะ เราก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็สามารถเกกดตรงเนี้ยเป็นรูปลายหมากรุกนะคะ กดเข้าไป ตาดา มันก็จะหายไปเลยนะ โอเคค่ะ เอ่อ นั้นเรามา อันนี้คลาสสิก คลาสสิกมันก็จะมีประมาณนี้นะคะ มียางลบ ปากกา แล้วก็ถังสี อ่า ถังสี นี่ ถังสีนะคะ ถังสีจะเป็นแบบรูปถังสีอะ อ่ะ นะคะ แล้วก็สามารถเทสีเข้าไปในกระดาษได้ อย่างนี้ อย่างนี้ก็ดี อย่างนี้ เราก็สามารถกดกลับได้นะ เอาไว้ลบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ อ่า อันนี้เราก็จะรู้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูข้างบนกัน ข้างบนแถวๆนี้ โอเค ได้ละ ข้างบนตรงแถวๆนี้นะ มันจะมีพวก เอ มันจะมีสี่อย่างใช่ไหมคะ แต่สามอย่างนี้น้องกู๊ดยังไม่ได้เรียน ยังไม่ได้เรียนรู้จากพี่มานะคะ น้องกู๊ดเรียนรู้แค่นี้ กดเข้าไปเราจะมีภาพพื้นหลัง ใช่ มันจะมีภาพพื้นหลัง สมมติเราเลือกเป็นดาวแบบนี้ ก็จะมีขึ้นมาเยอะแยะเลย เฮ้ย เราอยากได้ฟองอากาศไหม ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าโอเค สามารถปรับขนาดได้เหมือนกันค่ะ ฟองอากาศเล็ก ฟองอากาศใหญ่ ลอยปองไปลอยมา ปิงปงปิงปงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เราก็สามารถกดเช็คถูกได้เลยนะ อันนี้ก็จะมีหลายลายให้เราเลือกนะคะ อ่า สมมติว่าอันนี้น้องกู๊ดเลือกเป็น เลือกเป็นไหนดี ส่วนน้องกู๊ดเลือกเป็นอันนี้ อ่า เราก็จะขึ้นมาให้เราเลือก แล้วเราก็เลือก แล้วซะ ไอ้ตรงที่มันเป็นแบบนี้เราก็กดเข้าไปใช้ไม่ได้นะ นี่ส่วนเราอยากได้รูปเมืองแบบนี้เราก็ซูมขยายใหญ่ได้ พอเราได้เสร็จแล้ว เราก็สามารถ ขีดเขียนลงไปในตัวเมืองนี้ได้นะคะ เราอยากได้แบบไหนยังไงอะไรอย่างนี้นะ อ่ะอยากได้จุดๆๆๆๆอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะแบบ กลับกลับ โอเค นี่เราสร้างมาสองโฟลเดอร์ใช่ไหม เราสามารถแบบนี้ ถ้าเรากดที่ลูกตา อ่ะ เดี๋ยวเรากดปรับกล้องกัน เรากดที่ลูกตา นะ อย่างนี้เรากดที่ลูกตาแล้วก็มันจะเป็นแบบนี้ เออเราจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ หรือว่าถ้าเรากดอีกทีนึงมันจะหายไปเลยเหมือนพรางตานะ แต่ว่านี่จะเป็นโฟลเดอร์ที่สองนะคะ โฟลเดอร์ที่สองหนึ่งนี่ก็ กดเข้าไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ <laughs> นะคะเพื่อนๆ ก็รู้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ โอเค งั้นเรามาวาดรูปกันดีกว่านะคะ อันนั้นก็ปรับกล้องให้มันโอเคก่อน โอเคกับองศานี่ก่อน โอเค เราก็จะมา เราก็จะลบ ลบก่อนนะ โอเค อันนี้เราได้เป็นกระดาษเปล่าที่น้องกูต้องการละ อ่า ประมาณนี้ อ่า อันนี้น้องกูจะกดเข้าไปในแปรงนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราไม่กดตรงนี้ เราก็สามารถมากดข้างล่างตรงนี้ที่มันเป็นกลมๆสีดำๆตรงนี้ได้ อ่า กดเข้าไป มันก็จะเป็นแบบนี้ได้สองที่นะคะ อ่า เรามาเริ่มกันเลยค่ะ น้องกู อันนี้จะเป็นลายเส้นให้เราเลือกใช่ไหม น้องกูก็จะเลือกอันนี้ น้องกูเลือกเป็นแบบเส้นผมนะคะ มันคล้ายๆเส้นผมดี แล้วก็เลือกสีซะ อะไรซะ ก็สามารถเลือกสีได้นะคะ อือหือ ลืมเปลี่ยน โอเค เอ้า มองไม่เห็นอีก อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น อ่า นี่เป็นแบบนี้นะคะ น้องกูก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่แหละ ไม่รู้จะทำยังไงดี สามารถลบไปได้ อ่า นี่ ลบละ ก็สามารถขีดเขียนได้ ลบ อ่า ลบอยู่ตรงไหน ลบก็อยู่ตรงถังขยะนี่นะคะ ตรงถังขยะ ส่วนเราเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราก็ทำให้มันเห็นชัดๆก่อน อ่า นี่ เอายังไงดี อ่า รูปหัวใจ อ่ะ นี่ ส่วนเราว่าได้แบบแบบนี้ ประมาณเป็นแบบนี้นะ โฟลเดอร์ที่หนึ่ง เราสามารถเพิ่มโฟลเดอร์ได้นะ ได้แบบ อันนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า นี่ แล้วนี่จะเป็นถังขยะ เราสามารถกดเข้าไปแล้วมันจะลบไปเลยนะ คือลบโฟลเดอร์ เอ้ย เอ้ย คือลบไอ้นี่ไปเลยนะคะ หลังจากนั้นอันนี้จะสามารถหมุนกลับหัว หรือว่าจะหมุนอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้นะ แล้วก็ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ จึ๊บ จึ๊บ อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือเราสามารถปรับหมุน ปรับหมุนได้นะคะ เฮ้อ ปรับหมุน ปรับหมุน นี่ก็คือลบไปเลย หมด ลบไปเลยนะคะ โอเค นั้นเรามาเข้าสู่โหมดการวาดรูปกันดีกว่าค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะไม่กดตรงเนี้ย ยางลบกับดินสอใช่ไหม ยางลบ ยางลบกับดินสอมันมีสองที่เหมือนกันนะ ตรงนี้ค่ะ มันอยู่ตรงนี้ที่มันเป็นแบบ เอ่อ ดินสอกับยางลบมันมีรูปลูกศรด้วยนะ อันนี้ กดเข้าไปมันก็จะสลับเป็นยางลบให้ กดอีกทีนึง ก็จะสลับเป็นดินสอให้ คือกดปุ่มเดียวเลยนะ สบายๆนะคะ โอเค มาเรามาเข้าร่วมสู่โหมดการวาดรูปอย่างเป็นทางการ ก็จะ วาดรูปไปได้นะคะ ถ้าจะวาดแบบคลาสสิกคลาสสิกก็ได้นะคะ